หลังจากเมื่อวานนะครับที่ครูมาทบทวนเรื่องของการใช้ past simple ให้ทุกคนใช่ไหม ทวนทวนอีกรอบนึงเนาะ past simple ก็คือการบอกว่าเราได้ทำอะไรกินอะไรไปแล้วในอดีตจบไปแล้วนะครับนะณตอนที่พูดนะตอนที่เธอนั่งฟังครูเนี่ยคือเธอไม่ทำแล้วนะครับ อย่างเช่น we went to เชียงใหม่ last week ไปเชียงใหม่เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แต่ตอนนี้นั่งอยู่ที่บ้านนะครับ จุดเด่นของ past simple ก็คือว่ามันจะมีkeyword ของมันนะครับ พวก yesterday last week last month last year นะครับ หรือว่าเป็นพวก ago พวกปีพศที่ผ่านมาแล้วนะครับ หรือแม้แต่ว่าบอกสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นเป็นประจำ แต่ปัจจุบันเลิกแล้ว อย่างเช่นในอดีตเราอาจจะบอกว่าเรา he got up early when he was a boy เขาเคยตื่นเช้าเมื่อตอนเป็นเด็ก แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ตื่นแล้วเขาตื่นสายแล้วอย่างเงี้ยนะครับ การจะทำเป็นปฏิเสธของ past simple ก็คือว่า เราจะเอา did not เข้ามาช่วยนะครับ พอเราเอา did not เข้ามาช่วยปุ๊บ verb แท้ verb แท้มันก็จะกลายเป็นอ่า verb ช่องที่หนึ่งนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้ในข้อในตัวอย่างข้อนี้ครับ he got up early when he was a boy มันก็จะเปลี่ยนเป็น he พอเราพอเราเปลี่ยนเป็นปฏิเสธใช่ไหม มันก็จะเป็น he did not จาก got จะเปลี่ยนเป็น จาก got จะเปลี่ยนเป็น get ถูกไหมครับ he get up <laughs> he did not get up early when he was a boy แบบนี้นะครับ <coughs> อันนี้คือเรื่องของอ่า past simple ทีนี้นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันก็คือในเรื่องของ present perfect นะครับ ถามว่าทำไมจะต้องเอามาคู่กับ past simple เพราะว่ามันมีความที่มันเหมือนกันแล้วก็แตกต่างกันพอสมควรนะครับ แต่ว่ามันเป็นไทม์ไลน์ใกล้กันมาก อ่ะ มาดูก่อน โครงสร้างของ present perfect นะครับ ก็คือประธานตามด้วย have has แล้วก็ verb ช่องที่ สาม จุดแรกที่ต่างจาก past simple คือ past simple ใช้ verb ช่องที่ สอง ถูกไหม แต่ว่า present perfect เราจะใช้ verb ช่องที่ สาม นะครับ ประธานที่เป็น I you we they เราจะใช้ have ประธานที่เป็น he she it เราจะใช้ has ถ้าชื่อคนหนึ่งคน เราจะใช้ has ถ้าชื่อคนหลายๆคน เราจะใช้ have นะ แบบนี้ <coughs> ไปดูตัวอย่างกันหน่อยเนาะ ตัวอย่างการใช้ก่อน อย่างแรกคือ บอกการกระทำที่เกิดขึ้นแล้วในอดีต และดำเนินต่อมาถึงปัจจุบันนะครับ อย่างเช่น พิม has lived in London since twenty ten ประธานเป็นพิมพ์ชื่อคนใช่ไหมครับ มีแค่คนเดียว verb ก็เลยเป็นคำว่า เออ ก็เลยใช้ has นะ แต่ว่า verb แท้ของเขาคือคำว่า live การทำให้เป็น verb สาม มันจึงเป็นการเติม ed นะครับ ก็จะเป็นพิม has lived in London นี่ ต่อไปอีกอันนึง I have studied English for a long time นะครับ ฉันเรียนภาษาอังกฤษมานานแล้ว ประธานเป็น I ดังนั้น verb to have โครงสร้างเขาก็เลยต้องใช้ have นั่นเองนะครับ ข้อสังเกตในการดูว่าข้อนี้จะเป็น past simple หรือเป็น present perfect นะครับ มันจะต้องมีกลุ่มคำในนี้บอกเวลาไว้ ถ้าเป็น past simple กลุ่มคำบอกเวลาก็จะต้องเป็นคำที่บ่งบอกว่ามันเป็นอดีตใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มคำของ present perfect มันก็จะต้องเป็นกลุ่มคำที่เป็นปัจจุบัน หรือเป็นเหตุการณ์ที่อดีตและเรื่อยมา อย่างเช่นอันแรก since แปลว่าตั้งแต่ จะใช้กับจุดเริ่มต้นของเวลาตั้งแต่วันแรกเลย อย่างเช่น โคโรนาไวรัสมันเข้ามาอยู่ในโลกใบนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ใช่ไหม เราก็จะบอกว่าโคโรนาไวรัสเป็นยังไงเอ่ย has has start since twenty nineteen แบบนี้นะครับ หรือ for for คือจุดของเวลา เอ้ยจำนวนของเวลา หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปี ห้า ปี ร้อย ปี พันปี หมื่นปี จะใช้ for นะครับ ten years two years whatever แล้วแต่นะครับ ส่วน ever since เนี่ย ก็คือว่าเป็นการสรุปเลยว่าตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะจนถึงตอนนี้นะครับ โดยที่ก็ไม่ได้ระบุเจาะจงว่าเป็นเวลาเท่าไหร่ แต่แต่ว่านานมาละตั้งแต่ตอนนั้นเลย แล้วก็เรื่อยมาจนถึงตอนนี้นะครับ so far so เว้นวรรค far นะครับ ก็จะแปลว่าเรื่อยมาจนปัจจุบันนี้ก็คือนานมากนั่นเองนะครับ up to now จนบัดนี้ up to the present time present ตัวนี้แปลว่าปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็น จนกระทั่งเวลานี้จนถึงตอนนี้ได้หมดเลยนะครับ ต่อไปไปดูตัวอย่างที่สองไอการใช้ที่สอง บอกการกระทำที่เคยทำบ่อยๆในอดีต และอาจเกิดขึ้นอีก หรือเหตุการณ์ที่ไม่เคยทำ เช่น He has seen that film three times. เขาเคยดูหนังเรื่องนี้มาสอดมาสามรอบแล้วนะครับ ซึ่งในอนาคตมันอาจจะเกิดครั้งที่ สี่ ก็ได้ ครั้งที่ ห้า ก็ได้ ครั้งที่ หก ก็ได้นะครับ ประธานอย่าลืมโครงสร้างประธานตามด้วย have has ใช่ไหม แล้วก็ verb ช่องที่ สาม นี่คือหัวใจหลักของเขานะครับคำบอกเวลาในในอ่าเรื่องนี้มันก็จะมีพวก ever never แล้วแต่แล้วแต่ประโยคนะครับ ต่อไปไปดูอันที่ สาม พูดถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งจะทำมันเสร็จไปหมาดๆเลย อย่างเช่นเมื่อกี้นักเรียนอาจจะเรียนวิชาภาษาไทยนะครับ แต่ตอนนี้นักเรียนเรียนวิชาภาษาอังกฤษ พอเราจะบอกว่าฉันเพิ่งเรียนเรียนเสร็จมานะครับ เราจะบอกว่าไงดี I have อะไรดี I have just นะครับ ข้อนี้เอา just มาช่วย just มีความหมายว่าเพิ่งจะใช่ไหม finish เติม ed ด้วยนะครับ verb สาม I have just finished the Thai class แบบนี้ ฉันเพิ่งจะเรียนวิชาภาษาไทยเสร็จ คือมันเป็นอดีตนะ แต่มันยังมีความแบบเป็นปัจจุบันผสมอยู่พอสมควรนะครับ เกิดขึ้นไม่นานนั่นเองนะครับ ทีนี้นักเรียนมาดู ถ้าเราจะทำให้มันเป็นปฏิเสธนะครับ ถ้าเราจะทำให้เป็นปฏิเสธเราทำยังไง เราเติมให้เราเติม not นะครับ เติม not เข้าไปด้านหลังของ have กับ has แค่นั้น จากประโยคนี้ I have just eaten ก็จะเป็น I have not just eaten ฉันยังไม่ได้ ฉันยังไม่ได้กินเลยนะครับ My brother has just returned from Italy มันก็จะเป็น My brother had not has not just returned from Italy แบบนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ครูจะสรุปให้ว่าความต่างระหว่าง past simple กับ present perfect เป็นยังไง อย่างแรกนะครับ อย่างแรกเลยนักเรียนดู โครงสร้างก็ไม่เหมือนกันละ ประธานตามเอา present ก่อนนะ ประธานตามด้วย have has แล้วก็ verb สาม ใช่ไหม แต่ past simple คือประธานแล้วตามด้วย verb ช่องที่ สอง ทันที อันนี้คือความต่างข้อที่ หนึ่ง ความต่างข้อที่ สอง ก็คือว่าการใช้ของเขานะครับ present perfect ก็คือการใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต แล้วยังดำเนินต่อมาถึงปัจจุบันนะ อย่างตัวอย่างเช่น I have lived in Bangkok for ten years ฉันอยู่ที่ Bangkok มาตั้งมา สิบ ปีละ และตอนนี้ปีที่ สิบเอ็ด ก็ยังคงอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็น past simple tense I live in Bangkok for ten years ฉันอยู่ในกรุงเทพมาทั้งหมด สิบ ปี แสดงว่าณตอนที่พูดตอนนี้ไม่อยู่แล้วนั่นเองนะครับดูตรงคำระบุเวลาก่อน คำระบุเวลาก็ไม่เหมือนกัน คำระบุเวลาของ present perfect มันจะเป็นพวกปัจจุบันนะครับ present เนาะ ความเป็น present ก็เป็นปัจจุบัน ก็คือว่า today this week this year นะครับ หรือถ้าเป็น past simple มันก็จะเป็นพวกคำที่บอกถึงเป็นอดีตไปแล้วนะครับ พวก yesterday last week last month last year แบบนี้นะครับ เป็นอะไรที่เป็นจบไปแล้วนั่นเองนะครับ เวลาเราทำข้อสอบ สิ่งที่เราจะเจอบ่อยๆ ก็คือว่ามันจะ มันจะมีประโยคที่มันเป็น present มาให้ แล้วเราก็ต้องไปดู สิ่งที่เราต้องดูก็คือ หนึ่ง พวก keyword บอกเวลานะครับ แล้วหลังจากนั้นเราถึงจะไปสแกนดูว่ามันควรจะต้องตอบว่าอะไรนะครับ โอเค วันนี้สำหรับเรื่องนี้นะครับ ครูไม่มีการบ้านให้ แต่ให้เราไป แต่ให้เราไปเช็คชื่อในใต้คอมเมนต์นะครับ ก็คืออ่าให้พิมพ์คำว่า I watch W A T C H I watch it เสร็จแล้วก็ใส่ชื่อ ใส่ชื่อนะ แล้วก็เลขที่ ลงใต้คอมเมนต์ให้ครูนะครับ ครูจะเช็คคะแนนจากตรงคอมเมนต์นี้นะครับ I watch it แล้วก็ชื่อนักเรียนนะครับ แล้วก็เลขที่นะครับสำหรับวันนี้ครูมีเท่านี้ครับ